วิธีการใช้ก็คือใคร แล้วก็什么时候แล้วก็ตามด้วย verb เช่น เธอรู้เมื่อไหร่อ่ะ
你什么时候
รู้เออฉันเพิ่งจะรู้
知道？我刚刚知道。
对ใส่เวลาไปด้วยก็ได้ ฉันเพิ่งจะรู้วันนี้แหละ我今天
我我今天刚刚知道。
对ซึ่งเพราะว่าเพิ่งจะตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะมีคำว่า才我今天才知道อะไรเงี้ยเดี๋ยววันหลังค่อยเรียน才มันจะเป็นเพิ่งจะแบบเป็นการตำหนิโอ๊ยเพิ่งจะรู้เหรอเนี่ยความหมายคือควรจะรู้ตั้งนานแล้วไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยววันหลังค่อยเรียนคำว่า才แต่อันนี้คือให้แยกว่ากลางๆเนี่ยมันใช้แบบนี้แหละเราจะบอกว่าไอ้我今天刚才知道อย่างเงี้ยไม่ได้
ฉันรู้เมื่อกี้
ถ้ารู้เมื่อกี้คือ我刚才知道
อ๋อ
อืมเมื่อกี้คือเมื่อกี้จริงๆโอเคนะอย่างเช่นเธอถึงบ้านเมื่อไหร่
เธอถึงบ้านเมื่อไหร่
อืม
เธอถึงบ้านเมื่อไหร่你什么时候
ถึง
到家？
เออฉันเพิ่งถึงบ้านเลย
我刚刚到了
到家
到家。
อ่า我刚刚到家หรือมันก็ย่อเหลือแค่คำว่ากังคำเดียวคือคำย่อ我刚到家
我刚到家
ก็คือเพิ่งจะถึงเลยตอนนี้เลยเพิ่งถึงเลย
อันนั้นก็หวนอันนั้นบริบทมันจะหวนไปหรือเปล่าสื่อ
ไม่ห้วนค่ะไม่ห้วนชีวิตจริงมันใช้กันแค่นั้นแหละนักเรียน
我刚到家
对对我刚到家แต่กลางๆก็เป็นก็เป็นเน้นอีกทีนึงว่าเพิ่งจะนะจะเย็นๆนะเพิ่งจะถึงนะอะไรเงี้ยเป็นการเป็นเน้นไปย้ำเฉยๆนี่แหละคือคำว่ากังฉายและก็กังๆนะคะอืมให้การบ้านค่ะ
ฉันเพิ่ง ฉันเพิ่งจะกินเสร็จแล้วเหรอซือ
อืม我刚刚吃完
我刚吃อะ
刚刚吃完เสร็จก็คือหวาน
我刚我刚吃完
对我刚吃完我刚刚吃完
我刚刚吃完เสร็จคือหวาน
เสร็จคือหวานค่ะ对หวานแปลว่าเสร็จสมบูรณ์แปลว่า
T
เรียบร้อยหรือแปลว่าหมดก็ได้มีหลายความหมายเช่น吃完饭กินข้าวเสร็จ
W A แล้วที่ว่าเที่ยวล่ะเราซื้อ
เที่ยวก็คือหวานค่ะพินอินตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันเหรอ
ตัวเดียวกันค่ะพินอินนะ
จีนล่ะ
ตัวคนละตัวค่ะหวานคือมีหมวกแต่ถ้าหวานเล่นคือจะเป็นอีกตัวหนึ่ง
ใช่
อืม ตุยนี่แหละ ถ้าเรียนจะแม่นนักเรียนก็ใช้วิธีพิมพ์ก็ได้ ถ้าไม่มีเวลาคัดจริงๆนะ แต่ก็ถ้าแนะนำอ่ะก็ให้หาเวลาคัดให้เขาหน่อย เพราะว่ามันจะได้แม่น บางทีเราพิมพ์ W A N ก็จริงอ่ะ มันก็จะขึ้นเป็นวานหวานหวานว่านเต็มเลย แล้วก็เราก็ต้องจิ้ม ถ้าเราไม่ได้แม่นพอบางทีเราก็จิ้มผิดไง เราก็เลือกสองจินผิด แต่ถ้าเราคัดเยอะๆ มันก็จะมันก็จะแม่นขึ้นกว่าการพิมพ์อยู่แล้ว แต่บางคนไม่มีเวลาจริงๆก็เข้าใจค่ะ เพราะฉะนั้นต้องแบ่งนะคะ การบ้านวันนี้คือเวลาขึ้นก่อน แล้วก็ใครที่ไหนทำอะไรค่ะ ขอห้าข้อ